สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้ก็มีที่ดินมาแนะนำนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ยอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดพิษณุโลก นะครับ ที่ดินเนี่ยมีเนื้อที่นะครับเป็น 2 แปลงนะครับ แปลงละ 102 ตารางวานะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่ง103 ตารางวานะครับรวมกันเป็น 205 ตารางวา ที่ดินแปลงเนี้ยนะครับเป็นที่ดินที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็คือมันจะใกล้กับสถานที่ราชการนะครับจะใกล้กับวัดนะครับ วัดหนองบัว สถานศึกษาหลายแห่งนะครับ สถานศึกษาอย่างเช่นก็จะเป็นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ก็จะห่างจากที่ดินประมาณ 1.5 กิโลนะครับ ตัวของที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ จะอยู่ในซอยหนองบัว 8 นะครับ ถนนสนามบินนะครับ ในแปลงของที่ดินนะครับ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะครับ ที่ดินเนี่ยของแปลงที่จะขายเนี่ยนะครับ ก็คือแปลงที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ที่มีกำแพงนะครับ แล้วก็อาจจะมีหญ้าขึ้นนิดหน่อยนะครับ แปลงเนี่ยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับเจ้าของเขาแบ่งขายนะครับ มันมีโฉนดเป็นโฉนด2ใบนะครับแปลงละ102 ตารางวา แล้วก็อีกแปลงหนึ่ง103 ตารางวา ทั้งบริเวณเนี่ยนะครับที่มีรถจอดเนี่ยก็ใช่หมดนะครับ เจ้าของเขาแบ่งขายนะครับเป็นแปลงละ1งาน1งาน2ตารางวา หรือใครจะซื้อ1งานอีกแปลงหนึ่งนะครับ1งาน3ตารางวาก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับที่จะปลูกบ้านก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อไว้ปลูกบ้านนะครับ หรือจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าห้องพักก็ได้นะครับ ที่ดินอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับในตัวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับ ก็จะมี ห้างสรรพสินค้าก็เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ใกล้ๆนะครับวัด พระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ หรือวัดพระพุทธชินราชนะครับ สนใจดูที่ดินนะครับ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ที่คุณจิรภัทร เบอร์โทรนะครับ 0918799879 สวัสดีครับ